จะมาแนะนำเรื่องนกขุนโย
แล้วเราจะผลิตนกหงส์หยกที่หุ่นสวยและได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการอย่างไรล่ะครับ
เริ่มจากการเตรียมกรงและอุปกรณ์ให้เหมาะสมครับ จากนั้นจัดอาหารที่มีคุณภาพทำความสะอาด คงเป็นประจำและดูแลสุขภาพของนกอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญต้องให้ความรักและเอาใจใส่เพื่อสร้างความผูกพันกับนกครับ
และเราสามารถขายให้ใครได้บ้างครับ
ขายให้กับคนที่สนใจเลี้ยงนกเป็นสัตว์เลี้ยง หรือคนที่ชอบนกและอยากมีอยู่ไว้ดูเล่นที่บ้านครับ
และเราสามารถขายได้อย่างไรครับ
สามารถขายผ่านร้านขายสัตว์เลี้ยงกลุ่มคนรักนกหรือช่องทางออนไลน์ก็ได้ ทั้งสะดวกและเข้าถึงลูกค้าได้เยอะครับ
แล้วปัจจัยความสำเร็จล่ะครับคืออะไร
นกต้องสุขภาพดีและสะอาดปลอดโรคและมีสีขนสวยงามแค่นี้ก็เพิ่มโอกาสขายได้ง่ายขึ้นนะครับ